อยากเติมเกมทันทีต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย ชัวร์ มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมไว ราคาดี มีครบทุกเกม เติมสนุกไม่สะดุด ต้อง CookieLand Shop เท่านั้น หากสนใจผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้ครับ มา จัดอันดับนะครับความคุ้ม ในการ แลกเปลี่ยนจิ๊กซอว์นะครับ นักเตะกิจการแข่งขันฉลองเทศกาลนะครับ week ที่สามแล้วนะครับ week นี้มาช้าหน่อยนะครับ ติดปีใหม่ <laughs> หนีไปพักผ่อนมานะครับ แล้วก็มีติดงานช่วงหลังปีใหม่นิดนึงนะครับ มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เริ่มที่ตัวแรกครับ เวลูนี่นะครับ กับตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม ตำแหน่งรองเป็น เอส ที นะครับ หน้าเป้า เป็นสายตัวเล็กนะครับ คล่องแล้วก็แข็งนะครับ หนึ่งพัน แต้มนะครับ โอเคให้คุ้มมากครับ วนนิดนึงนะครับ ตัวนี้ ต่อไป เวล่านะครับ หนึ่งพันสองร้อยสิบ แต้ม คุ้มมากครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับตัวนี้ ตำแหน่งหลักมาเป็น ซี เอ็ม แต่ตำแหน่งรองเล่น ซี ดี เอ็ม ได้นะครับ พลังงาน ห้า ดาววิ่งในทั้งเกมครับ ความเร็วดีมากนะครับ รูปร่างดี เกมรับดีนะครับ ส่งบอลดี ยิงไกลได้นะครับ work rate กลางสูง พลังแฝงเป็น tackle แล้วก็โหม่งนะครับ คือหลักๆเป็นเด่นเกมรับไปเลยนะครับตัวนี้ ต่อไปครับ บ๊อบบี้มัวนะครับ ตัวนี้ผมให้ ไม่คุ้มแล้วกันนะ แปดร้อย แต้มนะครับ กองหลังสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ไปเอากอมปานีดีกว่านะครับ โอ้น้อยกว่าหน่อยแต่ว่าดีกว่านะครับ ต่อไป โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ ร่างตัวนี้ หนึ่งร้อยสิบห้า ตำแหน่งหลักเป็น อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ตำแหน่งรองเป็น อาร์ เอ็ม ความเร็วดีนะครับ ยิงคมอยู่แล้วนะครับสำหรับซาร่านะ ส่งดีคล่องนะ พลังแฝงมีปั่นโค้ง playmaker นะครับ ดีแล้วตัวนี้ไม่มีไอ อะไรนะ ไอ้นั่นอะ เห็นแก่ตัวนะครับ ถ้าใครชอบผมให้คุ้มมากอยู่นะครับ หนึ่งพันสองร้อยสิบ แต้ม ไม่ ถอยมานิดนึงนะครับ มันมีชาก้าถูกกว่าไง แต่ถ้าใครชอบก็ใช้ได้นะครับ ซาร่า ต่อไปครับ กาเบรียลนะครับ กาเบรียลตัวนี้ผมให้คุ้มมากนะครับ ซี บี หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ หนึ่งพัน แต้ม ความเร็วดีนะครับ สูงดีเลย เกมรับดีมากนะครับ work rate ดี แล้วก็พลังแฝงมีมงนะครับ ต่อไปนะครับ พอสโคนะครับ ตัวนี้ตำแหน่งหลักมาเป็น ซี เอ็ม นะ ตำแหน่งรองเล่นได้ทั้ง ซี เอ็ม แล้วก็ ซี ดี เอ็ม นะครับ ความเร็วดีนะครับ ยิงดี ส่งดีนะครับ ความคล่องมีนะครับ แต่เกมรับนี่ไม่เอาเลยนะครับ อย่าดีกว่านะ คิดซะว่ามันคือ ซี เอ็ม กับ ซี เอ็ม แล้วกันนะครับ พลังแฝงถึงแม้จะมี tackle ก็เถอะ แต่ stat เกมรับไม่เอาเลยนะครับ หกร้อยสิบ แต้มนะครับ คุ้มมากครับตัวนี้ แต่เอาไปเล่น ซี เอ็ม กับ ซี เอ็ม นะครับ พลังงาน ห้า ดาวด้วยนะครับ ตัวนี้ จำๆเลย ต่อไปเปอร์ตีนะครับ เปอร์ตีตัวนี้คุ้มมากครับ ความเร็วดีนะครับ เกมรับดีส่งบอลใช้ได้นะครับรูปร่างโอเคครับพลังแฝงเป็น tackle นะครับเป็น ซี ดี เอ็ม อันดับต้นๆอยู่แล้วนะครับตัวนี้แปดร้อยแต้ม ต่อไปครับเปโดเนโต้นะครับตำแหน่งหลัก อาร์ ดับเบิลยู ตำแหน่งรองเป็น อาร์ เอ็ม กับ แอล เอ็ม นะครับเท้าห้าสี่นะพลังงานสี่ดาวนะครับอาจจะหมดไวหน่อยนะครับตัวนี้ความเร็วดียิงดีนะครับคล่องวอลเลย์สูงกลางพลังแฝงไม่มีนะครับ ให้คุ้มแล้วกันนะหกร้อยสิบแต้มนะครับต่อไปครับโยเคเลสนะครับเป็นสไตล์ร่างใหญ่นะครับสองเท้านะครับ ความคล่องพอมีนะครับยิงคมนะครับพลังงานห้าดาวด้วยนะครับกับตำแหน่งหน้าเป้านะครับแต่ว่ามันพันแต้มเลยนะ กับตัวที่ไม่ใช่ top meta ขนาดนั้นนะส่วนตัวนะครับ ให้เฉยๆไปก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อไปครับเอเซ่นะครับ ซี เอ เอ็ม อัพเมส้มไปยืน แอล ดับเบิลยู ได้นะครับเท้าสามสิบห้าพลังงานสี่ดาวเท้าสามสิบห้าไปไม่คุ้มนะครับหกร้อยสิบแต้มแต่เล่น แอล ดับเบิลยู ได้นะถ้าเล่น แอล ดับเบิลยู อาจจะโยกให้เฉยๆนิดนึงนะครับแต่นั่นแหละไปเอาตัวอื่นก็ได้นะครับ ตัวมันเยอะเดี๋ยวนี้ต่อไปไมเคิลคาริกครับเป็น ซี ดี เอ็ม นะครับจ๋าๆเลยไม่มีตำแหน่งรองนะครับแต่เกมรับก็ไม่ได้เด่นขนาดนั้นนะแต่จ่ายบอลดียิงไกลดีนะสามร้อยแต้มเองให้เฉยๆได้นะครับไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะตัวนี้ต่อไป ฟอเรียนเวียสนะครับตำแหน่งหลัก ซี เอ เอ็ม นะครับตำแหน่งรองเป็นหน้าเป้า เอส ที เลยนะพลังงานสี่ดาวครึ่งโอเคเลยความเร็วพอมีสี่ร้อยสิบแต้ม ให้คุ้มแล้วกัน นะครับ ใช้แต้มเยอะอยู่นะหนึ่งร้อยสิบสาม สี่ร้อยสิบแต้มนะครับต่อไปนะครับ โกนาเต้ หนึ่งร้อยสิบสามกองหลังนะครับ ซี บี เกมรับดีความเร็วโอเคส่วนสูงได้นะครับเวเลตดี หกร้อยแต้มเลยเหรอวะ ก็ให้คุ้มอยู่นะ แต่ถ้าเก็บได้อีกสองร้อยไปเอากอมานีดีกว่านะครับส่วนตัวคิดว่าอย่างนั้นนะต่อไปครับบูโน่กิมาไลส์นะครับตำแหน่ง ซี เอ็ม อาเมส้มตำแหน่งรองเล่น ซี เอ็ม ได้นะครับแต่เกมรับก็ไม่ได้เด่นเหมือนคาริกเลยอืมความเร็วดีนะครับรูปร่างโอเคยิงไกลใช้ได้นะครับส่งดี skill สามดาวเท้าสามห้าเหรอเฉยๆแล้วกันนะครับเล่น ซี ดี เอ็ม พอได้ครับแต่ ซี เอ็ม อย่าเลยต่อไปครับ มาเทอุสคุนย่านะครับตัวนี้เป็น ซี เอ็ม แต่ว่าตำแหน่งรองมี แอล ดับเบิลยู กับ เอส ที นะ ถือว่าเล่นในหลายตำแหน่งเลยนะครับตัวนี้เท้าสี่ห้าพลังงานสี่ดาวครึ่งนะความเร็วดียิงดีครับส่งดีคล่องสามร้อยแต้มนะครับหนึ่งร้อยสิบสามผมให้คุ้มมากเลยถือว่าเล่นในหลายตำแหน่งมากนะครับแล้วก็ stat มันดีทุกตำแหน่งเลยนะครับไม่ว่าจะโยกไปยืนตำแหน่งไหนนะครับต่อไปครับ ไควอลเกอร์นะครับตำแหน่ง อาร์ บี นะครับความเร็วดีนะครับเกมรับดี ว่าเลยสูงๆนะครับขึ้นสุดลงสุดเลยตัวนี้ พลังงานสี่ดาวครึ่งโอเคเลยนะครับแต่แปดร้อยแต้มเลยนะสำหรับ อาร์ บี นะครับหนึ่งร้อยสิบสาม แปดร้อยแต้มให้ไม่คุ้มแล้วกันนะครับถ้ามีตัวอื่นอยู่แล้วใช้ไปก่อนครับไว้ไปเปลี่ยนกิจหน้าก็ได้ต่อไปครับกวาดิโอนะครับตัวนี้ตำแหน่งหลักเป็น ซี บี นะครับตำแหน่งรองเป็น แอล บี พลังงานสี่ดาวสูงๆโอเคครับความเร็วดีแย่งบอลดีนะครับแต่ว่าตัวอื่นดีกว่าไงไม่คุ้มแล้วกัน ต่อไปครับนิโคโอเรลี่นะครับ แอล บี แต่ตำแหน่งรองมี ซี เอ็ม กับ ซี เอ็ม นะโอ้โหสุดไปไหนวะตำแหน่งรองอย่าไปใช้เลยครับ skill สามดาวนะครับเกมรับก็โอเคนะครับส่งดีเปิดดีนะครับเล่นแบ็คไอดีละอุ้ยตัวตัวใหญ่นะแบ็คหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเลยนะครับเฮ้ยน่าลองนะครับตัวนี้สองร้อยแต้ม ให้คุ้มได้อยู่นะครับ ต่อไปนะครับ แชกีนะครับ ตัวนี้ถือว่าน่าสนใจมากนะครับ กับพลังแฝงที่แบบเตะตาเลยนะ มันบอกว่าสามารถทำให้ผู้เล่นเนี่ยจับบอลด้วยท่าน่าตื่นตาได้นะครับ ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ บอลเลตดีมากนะครับ สูงต่ำ ความเร็วไม่ได้เร็วมากนะครับ skill ห้าดาวด้วยนะครับ เท้า ห้าห้า อืม พลังงาน สี่ ดาวนะครับ ตัวนี้สนใจมากนะครับ กับ สองร้อย แต้ม ผมให้คุ้มมากนะครับตัวนี้ ต่อไปครับ กรานิตชาก้านะครับ ซี ดี เอ็ม ตำแหน่งรอง ซี เอ็ม นะครับ พลังงาน สี่ ดาวครึ่ง ความเร็วโอเค สูงสูงโอเคครับ เกมรับดี ส่งบอลดีนะครับ ให้เฉยๆไปก่อนแล้วกัน เยอะ ซี ดี เอ็ม นะครับ ต่อไปนะครับ แอนโทนีกอร์ดอนนะครับ ไปอีกซ้ายนะครับ สายจี๊ดจ๊าด อัพไม่ส้มได้ปีกขวาได้นะครับ ความเร็วดี ยิงโอเคนะครับ ส่งดี คล่อง แต่ skill สามดาว เท้า สามห้า นะครับ ตัดปั่นได้อย่างเดียวให้เฉยๆนะครับ ถ้าเล่น แอล ดับเบิลยู โอเคนะ ตัดปั่นอย่างเดียวนะครับ ต่อไป ชองฟิลิปมาเตต้านะครับ เอส ที เท้า สี่ห้า skill สามดาว พลังงาน สี่ ดาวนะครับ ความเร็วก็โอเคนะ ไม่ได้แย่นะครับ แต่ก็ไม่ได้จี๊ดจ๊าดเท่าไหร่ เป็นสายตัวใหญ่นะครับ ไม่เอา มันเทอะทะนะครับ ไม่ชอบ ส่วนไอ้นี้ <laughs> หลุดมานะครับ อาจจะเป็นของ week หน้าหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เผลอโหลดมา ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของ week ที่สามนะครับ ตัวน่าสนใจสุดเหรอผมให้เวียร่านะครับสำหรับ week นี้ เวียร่าเปอร์ตีนะครับ น่าสนใจมากนะครับสองตัวนี้คุ้มๆนะครับใช้ยาวๆนะครับ ตัวอื่นก็ตามนั้นเลยครับ ขาดก็เติมได้ครับ ตัวตัวใช้แต้มน้อยๆก็สองตัวนี้นะครับ คุ้มๆเลยนะครับเนี่ยสองเท้าแล้วก็ไอ้นี้เล่นได้หลายตำแหน่งนะครับ ถอยลูนี่ลงมานะครับ ให้คุ้มเฉยๆนะครับ ประมาณนี้ดีกว่านะครับลูนี่สำหรับผมก็ไม่ใช่ตัวแรกๆอ่ะเอาจริงไปเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันดีกว่านะครับสำหรับตำแหน่ง ซี เอ็ม หรือไม่หน้าเป้าก็ยังมีตัวอื่นที่น่าสนใจอยู่นะครับ แต่พวกนี้ก็ให้ในความคุ้มละกันนะครับ อืมโอเคละกาเบรียลนี่ก็ถือว่าเก่งอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ